บ้านขนมหวาน
ฉันคิดว่าฉันรู้จักที่นี่ ช่วยบอกผมทีว่านี่คืออะไรและผมเป็นใคร
กาบุเหรอ
<laughs> ที่เหลือก็แค่จะทำลายโลกตามใจชอบเมื่อไหร่
โชมะ ขอโทษนะ แต่ที่จริง ฉันแตกต่างจากนาย
ทั้งโลกนี้และความปรารถนาของเทาริน ฉันจะปกป้องไว้เอง
ขอพลังที่ใช้ต่อสู้ให้ฉันหน่อย
จะเอาไง จะยอมกลับโลกตัวเองไปแต่โดยดี หรือว่าจะให้ฉัน ปราบแกที่นี่